รู้ไหมครับว่าทำไม Levi's LVC ถึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ากางเกงยีน Levi's LVC เนี่ยจะทำออกมาย้อนยุคของกางเกงยีน Levi's ยุคเก่าๆ ให้เราได้ใส่ในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่ง Levi's LVC เนี่ยเป็นสายการผลิตอีกหนึ่งสายของ Levi's นะครับ จะเรียกว่าเป็นงาน reproduct ก็ว่าได้นะครับ ก็คือเอากางเกงยีนรุ่นเก่าๆนะครับของ Levi's ที่ทำออกมามาเมื่อก่อนสมัยก่อนนู้นนานมาแล้วนะครับ เอามาทำใหม่ให้ได้ได้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ จึงเป็นกางเกงที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผ้าแล้วก็ detail ของแต่ละรุ่นเนี่ยมีความสวยงามมากๆนะครับ อย่างตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นกางเกงยีนอ่า Levi's LVC Big E ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ reproduct ของปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ก็คือยุคในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เนี่ยจะเป็นยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งจะมี detail ของกางเกงยีนที่ สวยงามไปอีกหนึ่งแบบนะครับ อย่างแรกนะครับเขาจะใช้ตัว เอส ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นป้ายหนังนะครับ และนะครับอ่าตัวนี้นะครับตรงปีกนกเนี่ยที่ที่บังอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะใช้สี paint นะครับ ไม่ใช่ใช้ด้ายเย็บนะครับ เป็น detail ที่เก๋ๆของกางเกงยีนรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกระดุมนะครับ กระดุมเม็ดกลางเนี่ยจะเป็นรูปช่อมะกอกนะครับโอ้ผม ก็ถืออย่างนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นรูปช่อมะกอกแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในรุ่นของ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ แล้วก็กระดุมด้านล่างจะเป็นกระดุมโดนัทนะครับ กางเกงยีน Levi's ตัว Big E LVC หนึ่งเก้าสี่สี่ จึงมี detail ที่น่า สะสมแล้วก็น่าเก็บเอาไว้มากๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทาง Keng Studio นะครับ ทุกตัวของเราของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอบถามได้นะครับ